ดอกเห็ดกะหัก อืมก็ลืมซอยผักไข่ แม่ นาสวยๆ จะเอาไปลวก กาดหิน <laughs> เขียวปี กาดสลัด สลัดคะน้าปลูก ขึ้นอีก โอ้ยว่ะ จะเป็นดอกแล้วค่ะอวบอวบค่ะคะน้าสาวเดือน คุณน่ะ อวบไหมคะ อวบกว่าคน อวบเหมือนคน <laughs> เอาไปลวกโอ้ยล่ะงามแท้คุณคะน้า มันมักหนาวด้วยจ้ะคะน้า อืม ค่ะ คะน้าอวบๆนี่อันนี้อวบคัก <laughs> เดี๋ยวจะพาไปถ่ายโอ้ล่ะอวบอวบ อวบมากอวบมาก ล่ะคุณน่ะ ไปลวกกินกับข้าวปุ้น เดี๋ยวจะเป็นดอกก่อนเราเก็บเลย งามแท้ สวย สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศนอกบ้านกับพี่น้องค่ะวันนี้สาวเดือนเพิ่งลงมาจากเขาจากป่า <laughs> ก็ได้เห็ดตัวจ้ะ ได้เห็ดอันนี้จ้ะสาวเดือนทำข้าวปุ้นซาว น้ำปลาร้า น้ำยาเห็ด เห็ดผึ้งหวานดอกตุมุเตมิ ค่ะ ต้มเฮาก็ต้มคืออันนั้นไหมจ้ะน้ำปลาร้าไหม ต้มน้ำปลาร้าใส่เห็ดผึ้งนี่เคยกินบ่ครั้งแรกคือกันค่ะ <laughs> เคยกินบ่พี่น้องเออเดี๋ยวแซ่บหอมปลาแดกดังทวน นี่ค่ะอันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานเด้อ นี่สดๆจากป่า ใส่เข้าไป โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเบิ่งดอกเห็ดขอยโลดจ้า โรยพริกผงลงไป อืมหลับตาแม่จ้ามันสิเข้าตาเด้พี่น้อง สิเข้าตาพระเจ้าเด้อหลับตา อืมจังจังนะค่ะ เฮ็ดคือจั่งอันนั้นนะจ้ะเขา นำอันปลาแดกปลาดุกกันนะแต่ว่าเราใส่เห็ดเนาะ อืม เซลฟี่จังมาบัดพี่น้องจ้ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำ ปลาร้าเห็ดผึ้งหวานนี่ อืมหอม ว้าว มาเด้อจ้ะเด้อข้าวปุ้นซาวน้ำข่อย ก็แสบมือค่ะผักกะคะน้าสดๆมาจากสวนบ่ลวกค่ะ สาวเดือนว่าลวกแล้วบ่แซ่บเป็นหยังติมันบ่หวานแหมกินสดจั่งหวานค่ะมาจ้ะมาจ้ะคำใหญ่นำข้อยอืมอืมแซ่บมาโลดอืมอืมหวานคำใหญ่สามคำก็เบิดซั่นตั่วเนาะ <laughs> อืมมันร้อนเลยจ้ะเนี่ยอืมมือดำปี๋ๆอย่าท้วงมือข้อยเด้อข้อยเก็บบลูเบอร์รี่มาทั้งได้ทั้งเห็ดทั้งบลูเบอร์รี่แซ่บคักดอกเห็ดก็ฮักอืมข้อยลืมซอยผักไข่อะไรล่ะผักผักหอมเปรย์แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะน้ำเห็ดหวานหวานเนาะน้ำมันหวานเนาะเห็ดผึ้งหวานน้ำมันสิหวานจ้ะอืม คะน้าก็งามแต่สวน อืม กรอบหวาน กินกับหมูบักนาวเนาะ ต้องจัดแล้วเมนูนี้ อืม น้ำปลาแดกหวาน <laughs> หวานเห็ดนะจ๊ะ อืม ออกตกออก ทุกอุก อืม กรอบ อืม เฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้ะ ปลาแดกน้ำยาเห็ดแซ่บ อืม วดิ บรรยากาศ สองทุ่ม บรรยากาศสองทุ่มค่ะ ยังบ่ค่ำเลยเป็นหยังสองทุ่ม เที่ยงคืนจ้ะจังค่ำ <laughs> เมืองนอกเลยจ้ะ บรรยากาศสองทุ่มนึงเลย แดดยังจ่ายอยู่ <laughs> อืม คะน้าอวบ มันจะสวน อ่าก็ หวาน ปลาปลาปลา ยอด แซ่บอยู่จ้ะ บ่ได้เฮ็ดวิธีบ่ ข้อยฟ้าว ข้อยหิวข้าว อืม หนาวเลยจ้ะน่ะ ค่ำแลงมาหนาว หิมะตกเซ้ย เทิงเขา มงบองก็ขาวจนพูน อันที่หิมะบ่เคยละลายแหม หิมะลงมาใส่บุ ผักชีหอม น่ะ เส้น ยาวดีบ่ เป็นเวียดนาม คำนี้ไปจ้ะ เล่มเบิด อืม แถมซาน้ำก่อน เอาล่ะพี่น้องจ๋าป๊าดแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง น้ำปลาแดกอันเห็ดผึ้งหวาน หวานจ๊วยๆ หวานดีจ้ะเพราะว่าเห็ดมันหวานเด้อจ้ะเด้อ ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะ เอาล่ะพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ้าสาวเดือนฝากเพจใหม่ด้วยจ้ะสาวเดือนลุยป่าหาเห็ดค่ะพี่น้องจ้า เป็นเพจเก็บเห็ดค่ะเอาม่วนๆเนาะอืม พบกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสุขุสุขคนเด้อสวัสดีค่ะ